เพื่อนๆครับตอนนี้เวลาประมาณห้าทุ่มกว่า จอมเกลือคันไม้คันมืออยากเปิดการ์ดโปเกมอนนะครับเพื่อนๆนะมามาจัดกันที่เซเว่นนะไปลุยกันเลย นี่นะฮะสุทัศน์จ้า อ่าได้มาแล้วเพื่อนๆนี่ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า มาเพื่อนๆมาลุยกันเลยสองซองแล้วเพื่อนๆนะ นี่เป็น promo นะฮะซึทัจจะนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะฮะซองแรก Black and White นะฮะเพื่อน จัดไปนะฮะ ห้าทุ่มกว่าจอมเกลือจะได้ของดีหรือเปล่านะ อ่ะมาแลมพูลานะฮะ โมโนชินะฮะ วานิเพตินะครับ ดา เกคิ แล้ว การวางพล็อตของเอ็นนะฮะขาวไปนะครับเพื่อนๆนะ ซองที่สองนะ อุ้ย จะไม่ได้ของดีเลยเหรอเนี่ยจอมเกลือนะฮะ ลุย ทามาเกะทาเคะนะฮะ โซรัว เฮ้ย อาอาเพื่อนๆไป ซาซันดรา อี เอ็กซ์ นะครับยานักกีนะฮะมามันโบนะครับจบแล้วนะฮะสองใบโอ้โห ไม่ได้ของดีสักทีนะจอมเกลือไปอย่าไปย่อท้อนะฮะตามล่ากันต่อไป let's go